ยังอยู่ด้วยกันกับ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ ก็เรียกได้ว่าอยู่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปล่อยจอยกันเลยทีเดียวนะคะ อันดับที่ สิบสี่ สำหรับ Playlist of the Week และสำหรับใครที่ขอบิลกินชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอยินดีมากๆ ถ้าคุณจะชอบตัวคุณเองเวลาที่อ้อมเปิดเพลงนี้แล้วคุณอยู่ไปกับอ้อมกับ เก้าสิบสี่ ต่อกันที่ทุกนาทีที่สวยงามเพลงน้องนนท์ที่ทำสถิติความยาวที่สุดของตัวเขาเองที่ ห้า นาที ห้าสิบหก วิถูกไหมกวง
ครับ
น้องนนท์เนี่ยเคยมีอยู่เพลงหนึ่งก็ยาวเหมือนกันแต่ยังไม่เท่าเพลงนี้
ประมาณ ห้านาทีใช่อืม
เพลงนี้อีกนิดเดียวหย่อนหกแล้วนะคะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเวลาเปิดทีแหมนั่งกันฟังพริมๆเขาเป็นเด็กเรายังชมกันอยู่หลังไมค์เลยว่าแบบ
ถูกเขาไปร้องเพลงเก่งจริง ๆ
คือลีลาเขาแบบว่านะเขาโตวันโตคืนโตวันโตคืนจริงๆ
อืม ใช่
แล้วก็ต่อที่แกงส้ม แล้วก็ปิดท้ายกันที่มิลลิให้ย่อยืดย่อยืดกันไปนะคะ ก็จังหวะที่เราเปิดเพลงของมิลลิกระดูกของเราได้ยินเสียงกรอบเสียงแกร็บเสียงกรอบเสียงแกร็บยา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 โอ้ยเนี่ยเชื่อมิลลิมากอ่ะเนี่ยแล้วยังไงนวย
<chuckles> <chuckles> อืม
ทางเราก็เข่ากระดอบกระแดบกระดอบกระแดบอยู่นวย
หน่วยมาดูแลข้อเข่าพี่ด้วย <laughs>
นะคะคือเราเราเราทำตัวแบบว่าหลายหลายเราใช้ตัวเองในแบบว่า multitask มากอะนะในขณะที่เราเปิดบางทีเนี่ย ตาเราหูเราอีกข้างหนึ่งเราดู Blackpink กันอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ปล่อยซิงเกิล
ถูกครับ ที่ สอง
Shut Down
ของอัลบัมใหม่อา
อันนี้เป็นตัวจริงแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะปล่อย Shut Down แต่ถามว่าสิ่งที่เราไปตามหา เราก็ไปฟัง Happiest Girl อีก
อืม
อะไรกันเนี่ย อ้อมกับกวง
เพราะจัง
แล้วก็นั่งเอ๊ะนี่เสียงใครนี่เสียงใครแล้วโอ้
อืม
Happiest Girl เราว่า
เพราะจริง
เราอยากเปิดในนี้มากเลยนะพี่กวงนะ
ใช่ครับ
อ่ะนี่ไงสายบลิงก็มา
<chuckles>
อ่ะแล้วก็มีคุณผู้ฟังนะคะบอกว่ารอฟังเพลง Sad Arabic พอดีเลยอยากยกหัวแก้ง่วงแก้เซ็งถูกหวยกินเบาๆ คุณไม่ใช่คนเดียวค่ะ Yeah hello join the club
อืมโอ้โฮ Welcome to the club ครับ <chuckles>
join the club นะคะ welcome เลยทีเดียว เพราะว่ามีคุณผู้ฟังส่งข้อความมา เดี๋ยวอันนึงเนี่ยอ้อมยังไม่ค่อยเข้าใจ อันนี้อ้อมก็ต้องยอมรับเวลาคุณผู้ฟังส่งมาไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะรู้จริง ๆ นะ อย่างเช่นพี่อ้อมครับ ถ้ามีคนไม่รู้ว่าคำว่า อ้อมมองไม่เห็นเพราะอ้อมไม่ใส่แว่นหรือว่าพี่กวงเราก็สะกดไปได้กิน
อืม อืมกิ๊น หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
หรือกึน
อืม
ทางเรารู้จักแต่กึน
อืม
คืออะไร พี่อ้อมจะอธิบายและให้ความหมายยังไงดีครับ ในเวลาห้าวินาที ผมได้ตอบไปว่าให้ดูลุงเป็นตัวอย่าง ซึ่งประโยคนี้อ้อมและกวงก็ตีความไม่ตรงกัน
ถูกต้อง
อ้อมเนี่ยนึกว่าคนถามเป็นลุงก็ให้ดูตัวเองเป็นตัวอย่าง
อืม
และคำเนี่ยคือคำว่าอะไรยกมือไหว้หนึ่งทีนะครับเราอธิบายช่วยพวกพี่หน่อยครับเพราะบางทีพวกพี่ก็อยากทันสมัยขึ้นหรืออย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รู้เราก็ต้องบอกไม่รู้นะครับ
อืม
เรื่องแบบนี้ไม่อายเลยครับ ถูกไหม
ถูกต้อง
คนที่ขอกระเป๋าแบนแฟนยิ้มเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วในขณะที่แน่นอนค่ะ สวัสดีพี่อ้อมเอ่อเดี๋ยวนะ ก็ตามตามสไตล์ทักอ้อมยาวๆ ชื่ออ้อมมีของอ้อมอยู่ อ้อมเป็นชื่อเฉพาะที่เราถูกเรียก พี่อ้อมพระโขนงเอกมัยทองหล่อ
อือ ๆ
แต่ที่เราดูเพราะว่าจริง ๆเขาบอกการจราจรทุกวันเลยนะ ช่วงนี้ยังมีแดดอีกสักพักคงจะมีสีดำมาทาบทาม การจราจรทั้งสองฝั่งเคลื่อนตัวได้ตามสัญญาณไฟครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณไปแถวพระโขนงเอกมัยทองหล่อ คุณจะเคลื่อนตัวได้สบายๆแต่ตอนนี้คนของเราคือเก๋ติดอยู่แถวไหนพี่กวาง
เนี่ยแยกอโศกเนี่ยครับ
แยกอโศกติด
อโศกเพชรเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นวันศุกร์ค่ะแยกอโศกอาจจะได้โศกกันจริงๆนะคะก็ส่งข้อความของคุณมานะคะคุณอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ว่ามาส่งมาให้ใครเครียดเล่นถูกไหม
ครับ อือ ครับ
เพลงอะไรที่จะเข้ากับบรรยากาศการเสี่ยงดวงเจอกองสลากกินเรียบบ้างไหมครับอ่ะอยู่ในกลุ่มผู้ผิดหวังอีกแล้วนี่ไงก็ทำงานค่ะคุณผู้ฟังเราคงไม่ได้หวังรวยจากอะไรแบบนี้หรอกไม่จริง
อ๋อหวัง <laughs>
ตอนซื้อใครก็หวังปะ
อืม ครับ
ตอนซื้อไม่ได้คิดจะทำบุญ
อะฮะ
คือจะบอกว่าเออเราคงไม่ได้หวังเยอะหวัง
หวังสิ ใครไม่
การซื้อลอตเตอรี่การซื้อหวยหวัง
โอ้โฮ หวังอย่างยิ่งเลยล่ะ <chuckles>
ไม่ใช่ทำบุญถ้าอยากทำบุญจะไปทำกับลูกนิมิต
ครับ
หรือจะไปบริจาคโรงพยาบาล
ถูก จะเข้าวัดเลยอืม
ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยลงไปที่เลขท้ายสามตัวสองตัวไม่เคยหวังบุญ
ครับ
หวังรวย
ถูกต้อง
<laughs> เอาจริงคุณผู้ฟังลองคิดเพลงมาก็ได้นะคะว่าคุณคิดว่าเพลงอะไรที่มันเหมาะกับคนหมู่มากที่ถูกเทโดยกองสลากอ้อมนึกออกนะเท่าที่นึกออกได้ตอนนี้มีเพลงนี้นะมันจะได้ไหม
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็
กลับกลับไม่ได้ไปไม่ถึง
กลับไม่ได้เพราะว่าซื้อไปแล้วไง
อืม
และเลขออกไปแล้ว
แต่อยากจะถูกก็ไปไม่ถึง
อะไรที่ดึง
อะไรดึงไว้อะ
ไม่ให้เราเลือกทางใด
คนอื่นน่ะเขาถูกไป
ก็เลือกได้ที่จะไม่ซื้อจะถามว่าเลือกไหมไม่ก็เลือกเองที่จะซื้อ
อืม ครับ อือฮึ
เหนื่อยไหม
ไม่
สิ่งที่เธอทำอยู่
โอ้โฮ
เหนื่อยไหมจ๊ะ
สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู
โดนไปเท่าไหร่
ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย
อยากรู้เหลือเกิน
เหนื่อยไหมกับที่ต้องร้องไห้ให้กับเขาที่เธอปักใจ
นี่เราเลวนะเนี่ย โอ้โหปักไว้เลขอะไรเนี่ย
แต่เขาไม่เคยรับ
เคยรับ
รู้เล
ไม่ถึงเจ้าใช่ไหมหรือกองสลากไม่เคยรู้ถึงความเจ็บปวดของเราเลย
ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้อลองลอยหลุดไป
<laughs> เอาปะ
อยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจใหญ่ถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วให้เธอวอนช่วยพากลับมา
กว่าเอ้ยเนาะให้พี่มี่มาปลอบนะลูกนะใช่ไหมตอนซื้อเนี่ยแหละทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคุณผู้ฟังอ้าวไม่ได้ช่วยเหรอส่งมาอ้าวเจ็บจึ๊ก <laughs> แต่จริงหวังทุกงวดอย่างที่บอกนะคะแต่ก็ต้องขยันทำงานอ่ะมีคุณผู้ฟังบอกให้เปิดเล่นของสูงเดี๋ยวนะโอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวหาก่อนเออมันก็น่าสนใจดีเดี๋ยวนะพี่กวงเดี๋ยวนะเล่นของสูงเดี๋ยวที่มันเดี๋ยวมันต้องฟังว่าประโยคไหนของเล่นของสูงใช่ไหม
รู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลอง
เดี๋ยวนะมันต้องแล้วมันไม่ใช่เสียงเรานะมันต้องเสียงของเอ่อ
<chuckles> ของพี่แจ็คเหรอครับ? <chuckles>
ของแดกมันถึงจะแบบสะใจใช่ป่ะ
อือฮึ อือฮึ
เดี๋ยวหารอลิงไม่เจอก่อนสระเอด้วยปัญหาเนี่ยนี่เจอแค่สระอูสระพี่ขวงมาพี่ขวงหาตรงแบ็คเฮดดีกว่าใช่ป่ะมันจะเอ้ยไม่ใช่ดิบิ๊กแอสว่าทำไมหาแล้วไม่เจอ
นั่นไงครับ Big Ass
เพราะถ้าเราไปหาแบ็คเฮดอะยังไงก็ <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Big Ass ใช่ไหม
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวยัง
เลยละ
เอ้าเวรกรรมเล่นของสูงเหรอ หวยคือของสูงเหรอหวยกับผีอะไรมีจริงกว่า
ไม่มีจริงทั้งคู่
<laughs> รางวัลที่ถูกอ่ะ ขอมอบเพลงนี้ ให้กับพวกเธอนะจ๊ะ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที่
ไม่ใช่มันต้องเอาขึ้น
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
สามตัว
รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง
ต้องฝัน
ยังไงจะขอลองดูสักท
ลองไปแล้ว
ี
ตึดึงตึดึง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนแฮปปี้
รู้ว่าเราแตก
แล้วถามว่าเจ็บแล้วจำไหม เคยจำกันไหม คุณอั้นได้กี่งวด คุณทนกันได้กี่งวด เห็นปะอุ้ยมีคุณผู้ฟังบอกว่าเป็นผู้ชนะค่ะงวดนี้
อืม
โอ้ ดีใจกับคุณผู้ฟังด้วยนะคะแต่คุณเป็นแค่ คนกลุ่มน้อย
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live.